นี่นะใกล้ๆว้ายว้ายตัวใหญ่ๆแล้วจ้าใกล้ๆนี่ ว้าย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 10 ล้อ10 ล้อ ว้าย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  โดดตามตามตามอยู่จ้า ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้ย อุ้มขึ้นแล้วจ้าอุ้มขึ้นแล้ว โอ้ สวัสดีจ้าพบกับช่อง แม่น้องเกรซ channel นะคะเนาะมื้อนี้กับพามาเบิงเพิ่นยกย้อยกสะดุ้งเด้อจ้าเด้อ อยู่บ้านหนองนาหลวงเด้อจ้าเด้อหนอง
พี่น้องซองอยู่นำกันนะคะเด้อ
<laughs> มื้อนี้มาพ่อเพิ่นด้วยกันนะคะเนาะอันยูทูบเบอร์คือกันนะจ้าเด้อช่องสาวกก channel นะคะเนาะ มาพ้อกันจ้า
เจอกันแล้ว
จ้าแล้วก็ ยูทูบเบอร์แล้วก็ creator คีเตอร์ <laughs> ทั้งหลายจ้ามาเจอกันอยู่ที่หนองดินดำนะคะเด้อมื้อนี้บ้านนาหลวง
น้องดำเลย
น้องดำบ่ น้องดำบ้านนาหลวงจ้า
น้องฮะอัน
บัตร200บ่แม่แม่นบ่ บัตร200 บาทนะคะเนาะยกยอยกสะดุ้งตอนนี้ก็ยังบ่ถึงเวลาลงนะจ้า ยังมาทันเวลาเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะใครอยากมาก็มาเด้อจ้าเด้อช่วงนี้
หมานบ่หมานบ่
บัตรละ200นะคะ
กำลังสิสตาร์ทพี่น้อง เดี๋ยว15ครับ พี่น้องมาละ
ตอนนี้ก็ยังบ่ถึงเวลาลงเนาะค่ะเนาะ9 โมงจ้ะประมาณ9 โมงมันสิลง ตอนนี้ก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยู่เนาะจ้ะเนาะทำถ้าเพิ่นมาอยู่
แค่โทรให้โทรศัพท์มาพี่น้องเลย เฮ็ดโทรให้โทรศัพท์
โอ้ยปลาใหญ่ปลาใหญ่พุ่นน่ะ โอ้ยอยู่น่ะตะฟังเลยจ้ะปลาใหญ่อีกแล้ว ไกลๆพุ่นละจ้ะ เอ้ยทางไหนมีสายจ้ะ อันนี้ก็ถือจ้ะนะ สองตัว ปลาก็พอดีนะจ๊ะ ได้ทอดได้ปิ้งจ้ะตัวบ่ใหญ่แฮง
สาวๆด้านหน้าเวทีหักคอให้ดูได้ไหมคะ
เอ้ยเต้นออกแล้ว <laughs> เอ้ยเต้นออกแล้ว เมื่อกี้ปลาใหญ่หลุดสะดุ้งแล้วจ้า ปลาใหญ่ลุสะดุ้งขาดเลย บ่ได้จ้ามตัวบักใหญ่นะ ใส่ละทางไหนอีกล่ะ โอ้ทั้งตะฟังทางนั้นก็หอบขึ้นนะ <laughs> เออตะฟังนะพูดน่ะ ได้อุ้มขึ้นแล้วตัวบักใหญ่เลย ปลามันอยู่ทางนั้นบ่ปลา อันนี้ถืออะไรทางนั้นน่ะตัวป้ามันน่ะ ถือแล้วจ้าฟังพูน ส่วนมากปลาอยู่ฝั่งนั่นหลาย เจออีกแล้วจ้าผุดปลาใหญ่แล้วพุ่นอีกแล้ว ปลาใหญ่ไปขึ้นนะฟังนั่นน่ะนะ ขึ้นนะเธอกระทางพุ่นบางแน่พุ่น เสือสีน้ำเงินน่ะเด็เสือสีน้ำเงินเธออีกละ ตัวใหญ่นั่นน่ะโอ้ยโอ้ยรู้คักรู้คัก โอ้ยเอาได้บ่เนาะเอาได้บ่เนาะไปซอยแล้วเนี่ย อุ้ยตัวใหญ่อีหลี เอาเด้ๆอุ้มมาอุ้มซอยอุ้มซอย ได้บ่เนาะได้บ่เนาะล่ะ อุ้มเอาแล้วจ้าอุ้มเอาได้แล้ว <laughs> โอ้ยนี่นั่นเดี๋ยวปลาตะเพียนถึงแล้วทางนี้ก็ได้ หลังใกล้ๆนี่จ้าตะเพียนถึงแล้ว เฮาบ่เต้นเนาะนี่เนาะซื่อๆจะยกขึ้นมาล่ะ <laughs> ได้เขาก็เอาสะดุ้งขึ้นเทิงแล้วเขาแก้สะดุ้งขึ้นเทิงแล้วนั่นเขาม้วนสะดุ้งขึ้นเขาอุ้มขึ้นแล้วเด็กเขาแก้สะดุ้งไปแล้ว ต้องเอา บ่ได้มันรู้แล้วปลามันยังแห้งอยู่เด้ ปลายังบ่เหงาอยู่ ปลายังแห้งเลยอุ้มขึ้นแล้วอุ้มแก้สะดุ้งขึ้นเทิงแล้วนี่อันนี้ถึงแล้วนั่นนะ <laughs> ตากระถือแล้วก็ได้ <laughs> ถึงแค่จนเหงาเลยเด้ นี่แก้ขึ้นตะพังแล้วแก้สะดุ้งขึ้นพร้อมแล้ว ได้เจ้านั้นนะ <laughs> อย่าพาว่าได้เดี๋ยวยังอยู่ในน้ำอยู่ท่านจะขึ้นโคก ปลามันบ่ค่อยบ่มีปานไหน น้ำเลิกบ่ ปลาบ่แตกสะดุ้งบ่ วู้ ปลาเลยบ่ค่อยแตกเนาะ น้องอันนาสีนวลของยายยังมวนอยู่ได้ก็จะยังได้หลายได้น้องนาสีนวล ถืออยู่ได้นาสีนวลนะมีแต่ปลานิ้นปลาหยังก็ถือกันเรื่อยๆอยู่ กับปลาจีนใหญ่นะ ปลาจีนใหญ่โตเป็น10 โลได้กันนะ นี่นะใกล้ๆว้ายว้ายตัวใหญ่ๆนะจ้าใกล้ๆนี่ ว้าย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 10 โล10 โล ว้าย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  โดดจ้ามจ้ามจ้ามอยู่จ้า ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้ยอุ้มขึ้นแล้วจ้าอุ้มขึ้นแล้ว โอ้ ได้ไปแล้วจ้าตัวใหญ่ๆแล้วจ้าตัวนี้นะ ว้ายเกือบ10 โลได้เด้อตัวใหญ่หนึ่งเก่งเลยดิตัวนี้อุ้มขึ้นแล้วจ้าเมื่อกี้เนี่ย ใครอยู่ผู้หนึ่งก็แล่นอุ้มซอยโหลด <laughs> นี่นายถึงแล้วจ้าหลังนะ <laughs> อย่าดีแม่อย่าดีแม่ ได้แล้วเข่าแล้วเข่ากระต้องอีกแล้ว ปลาตองบ่ โอ้ยปลาตองใหญ่ ถือปลาตอง เดี๋ยวถือปลาตองใหญ่ ปลาตองใหญ่ โอ้ตัวนี้7 โลพุ่น